สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Euro Talk กับผม ท็อป อภิชา วันนี้เป็นเรื่องที่ผมอยากให้น้องๆ ที่มีความฝันอยากเป็นนักกีฬาฟุตบอล ได้ดูกันเยอะๆนะครับ อาชีพที่ดีนั้นก็ต้องมีรายได้ที่ดีด้วย นักเตะในยุโรปที่เขาเก่ง เขาก็ต้องมีเงินสนับสนุนที่ดี ในวันนี้ผมเอามาแค่ 4 นักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดในยูโร 2012 ทั้งหมดมาให้ดูกันครับ ไปดูกันเลยครับสำหรับนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดในยูโร 2012
ขึ้นมาอันดับที่ 4 ครับ ในขณะที่นักฟุตบอลเยอรมันส่วนใหญ่มีความสูงเนี่ยเลย 180 เซนทั้งนั้น แต่แบ็คร่างเล็กคนนี้เฟลิปลามฮะด้วยความสูงเพียง 170 เซนเขาเป็นกัปตันทีมของบาเยิร์นเป็นกัปตันทีมชาติเยอรมนีนะครับ แล้วก็โกยค่าเหนื่อยสูงถึง 575 ล้านบาทต่อปี คงจะต้องยกฉายาคนโตตัวเล็กกระเป๋าตุงให้กับเฟลิปลามนะครับ อันดับที่ 3 แม้ว่าปีนี้จะยิงไปเพียง 11 ประตูจาก 46 นัด เฟร์นันโด ทอร์เรสนะครับได้รับตังค์ถึง 700 ล้านบาทต่อปี หลายคนอาจจะบอกว่าไม่คุ้มเพราะอะไรครับ ยิงไป 11 นัดบวกลบคูณหารเท่ากับว่าเชลซีจ่ายตังค์เขาเนี่ยนะฮะประมาณ 63 ล้านบาทต่อลูกครับ อันดับ 2 เขาคือนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ยิงประตูให้กับทีมชาติอังกฤษ จากตอนที่เป็นเด็กฝึกหัดเนี่ยนะฮะ 500 บาทต่อสัปดาห์ มาวันนี้เวนรูนี่ครับ รับค่าเหนื่อยสูงถึง 820 ล้านบาทต่อปี และหากยูโรครั้งนี้เขาสามารถงัดฟอร์มเด็ดเนี่ยนะฮะ เห็นทีว่าแมนยูไนเต็ดอาจจะต้องทุ่มเงินค่าเหนื่อยเพิ่ม อาจจะเป็นสถิติโลกก็ได้ เพื่อรั้งตัวเวนรูนี่ให้อยู่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดต่อไปครับสิ่งที่ได้มาไม่ใช่ฟลุกๆนะครับ ภายใต้ชีวิตที่หรูหราแล้วก็ฟู่ฟ้าของนักเตะโปรตุเกสเขามุ่งมั่นและก็ตั้งใจในการฝึกซ้อมมาก มีข่าววงในจากเรอัลมาดริดบอกว่าโรนัลโดเนี่ยจะมาถึงสนามซ้อมก่อนเพื่อนเสมอ แล้วก็แน่นอนผลงานในสนามมันก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าอาจจะฟู่ฟ้า อาจจะบ้าแฟชั่น อาจจะไปโลดแล่นในวงการบันเทิงถ่ายโฆษณา แต่การยิง 55 ประตู การได้ค่าเหนื่อยสูงเป็นอันดับที่ 1ของนักเตะยูโรเปียนก็ถือว่าคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์เลยทีเดียวครับ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับนักเตะที่สุดยอดทั้งหมดในยูโร 2012 แล้วพบกันใหม่ครับสำหรับยูโรทอล์กวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ขอขอบคุณ รถจักรยานยนต์ฮอนด้า วาสลินเมน โค้กแบรนด์ซุปไก่ เครื่องดื่มตราช้าง รถยนต์เชฟโรเลต